ท่าอากาศยานขอนแก่น Welcome to Khon Kaen Airport. และแล้วเราก็เดินทางมาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ นั่นก็คือ Electrical System หรือระบบทางไฟฟ้า ในหัวข้อนี้ก็อยากจะสื่อให้เห็นถึงอุปกรณ์เครื่องมือที่มีการใช้งานระบบทางไฟฟ้า ที่ได้นำมาใช้งานภายในท่าอากาศยาน เพื่อช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้แก่ผู้มาใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็น 1. จุดรับสัมภาระ ก็จะมีสายพานในการลำเลียงสัมภาระขึ้นสู่อากาศยาน 2. จุดตรวจสัมภาระ มีการตรวจสัมภาระโดยผ่านเครื่องสแกน 3. เคาน์เตอร์เช็คอิน หรือจุดตรวจบัตรโดยสาร ไม่ว่าจะเป็นการเช็คอินผ่านพนักงาน หรือเช็คอินด้วยตัวเอง ก็จำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการเช็คอินนะคะ รวมไปจนถึงบันไดเลื่อนที่ช่วยอำนวยความสะดวกสบายและความรวดเร็วในการเดินทางของผู้มาใช้บริการ จะเห็นได้ว่าระบบไฟฟ้ามีความจำเป็นอย่างมากต่อท่าอากาศยาน ไปจนถึงตัวอากาศยานเองก็จำเป็นต้องใช้ระบบทางไฟฟ้าในการบังคับการบิน สุดท้ายนี้ กลุ่มของเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่เข้ามารับชมนะคะ น้องศรีปทุมและผองเพื่อนขอลาไปก่อน ขอบคุณมากค่ะ